อ่ะเริ่มเลยครับอ่ะน้ำปิงเป็นไงบ้างซีรีส์เราไปถึงไหนแล้ว
ไป
ว้ายคือยังไงก็ลูก
แรงเลย
เออถามเลยทำไมมันมันแรงยังไงมัน
ข่าวใหญ่ข่าวด่วนหน้าหนึ่ง
แล้วยังไงยังไงยังไงมันยังไง
ว่า พาดมาพาดข่าวหน่อย
ถ้าเราพูดกันว่ามันคือ quarter สามเนี่ยมันคือไม่กี่เดือนแล้ว
อืม
อยากให้นับถอยหลังเป็นแบบว่ารายวันรายชั่วโมงเอา
แล้วตอนนี้เรานับไปถึงเลขไหนแล้วลูก
จริงๆ ตอนนี้ตัวเลขมันอยู่ที่หลักหมื่นหมื่นนาทีแต่ว่า
อ่ะ
ผมก็ยังไม่กล้าพูด ซึ่งหมื่นนาทีเป็นเรื่องจริงไหมไม่รู้ แต่ที่เรารู้คือมาแน่มาแน่
อ่าจริงๆมัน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 อะไรนะมันช้าตรงไหนมันอยู่ในขั้นตอนไหนที่
มันอยู่ในขั้นตอนไหนล่ะครับ มันอยู่ที่สล็อตเวลาฮะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เราอยากจะปล่อยเป็นไฟล์ดิบไปเลย
อืมอืม
ก็คือโยนไฟล์ไปเลย ใส่ไดรฟ์อะไรให้ตัดต่อเองหลายเวอร์ชันแต่ว่าเรารู้สึกว่าทุกคนอาจจะเหนื่อยไปหน่อย ก็เลยอยากให้พี่ทีมงานตัดต่ออะไรไปก่อนครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเรื่องของการตัดต่อเขมจิรา มันไม่ได้มีแค่ถ่ายปกติเนาะ มันมี
ซีจี
มันมี ซี จี มีผีสางนางไม้ มีเอฟเฟกต์สัตว์เด็กสลิง มีกระโดดคว่ำหัวตีลังกาหกสูงอะไรว่าไปมันมีหลายอย่างต้องแบบอาศัยเทคนิคเข้าช่วยก็เลยแบบ รอแป๊บนึงนะครับ แต่ใกล้แล้วอีกอีกประมาณ
อ่ะถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ว่าไม่ นี่ว่าไม่ไม่เกิน พี่ออฟ
เอาให้รอดนะ
เอาแล้ว
เอาให้รอดนะปิง
ไม่นะปิงว่าจริง ๆ แล้วมันใกล้มากแล้วแหละ
อ่ะ
ใกล้มากถึงขั้นที่แบบ อยากฝากทุกคนช่วงนี้ก็เคลียร์เคลียร์ชีวิตรอไว้ได้เลยครับ เพราะว่าคุณน่าจะต้องมีอะไรให้ดูเป็นประจำสม่ำเสมอทุกๆสัปดาห์แล้ว
โอ้เราจะให้กำลังใจคนรอยังไงเพราะว่าคนถ่ายก็ไม่ท้อคนรอเขาก็รอต่อไป
เขาเปลี่ยนชื่อซีรีส์ให้ผมแล้วล่าสุด
ว่า
เขาบอกว่าไม่ใช่เขมจิราต้องรอด แต่เป็นเขมจิราต้อง
เข็มจิ
on
หรือว่าเข็มจีราต้องรอก่อนหน้านี้เข็มจีราต้องรอ
เขม ไม่เขาบอกเขาเป็นเขาบังคับมาแล้วว่าต้อง on นะคะ
เออ
ซึ่งก็ on แน่นอนครับ on แน่นอน
จริงๆมันกดดันมาด้วยความที่มันถ่ายตั้งแต่กลางปลายปีที่แล้วแล้วพอปลายปีมันก็เว้นวรรคบ้าง
จริงๆก็เป็นเรื่องที่กดดันพอสมควรเนาะเพราะว่าอย่างที่หลายคนรู้ว่าจริงๆเราก็อยากจะปล่อยให้ไวที่สุดแหละในตอนที่เรายังแบบมีพี่ๆแฟนคลับติดตามอยู่เยอะๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีหลายองค์ประกอบที่เราต้องคำนึงถึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือน้ำปิงเชื่อว่าถ้างานมันมีคุณภาพแล้วก็มีคุณภาพพอไม่ว่ามันจะปล่อยมาในช่วงเวลาไหนช่วงปีไหนก็ตามปิงเชื่อว่ามันจะไปถึงคนดูได้ แล้วคนดูก็จะ appreciate ในคุณภาพของมัน แล้วก็ที่สำคัญเลยซีรีส์ดูมันดิทุกเรื่องที่พวกเราทำที่พี่ออฟตั้งใจทำหรือที่มันดีเวิร์คทำเราใส่คุณภาพลงไปจริงๆ ไม่ได้ใส่แค่ moment ให้ทุกคนได้ได้ happy แต่ว่าเราใส่เรื่องของเนื้อเรื่องเรื่องของ ซี จี เรื่องของการก้าวไปข้างหน้าในในอีกระดับหนึ่งที่ซีรีส์วายจะแบบก้าวไปสู่การเป็นแนวหน้าของโลกอะไรอย่างเงี้ยเราเรามองไปที่มุมนั้นมากกว่าแบบ แต่มันใกล้มากๆแล้วครับ
อืม
อยากให้ทุกคนแบบอีกนิดเดียว
แต่แก๊งเราไม่มี spoil ออกมาเลยนะ
มี
มีแค่แบบว่าถ่ายเป็นคิวๆผ้าห่มหนาวง่วงนอนนั่งเล่น
คือพี่เติ้ลเขาบอกว่ารู้วัน on แล้ว
อ้ามีวัน on แล้ว
คือถ้ามาถามเก่งน้ำปิงเนี่ยเก่งน้ำปิงไม่รู้
เออ
<laughs> แต่เขาอาจจะไปรู้มาแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยหลายๆ process พี่ออฟก็แทบจะไม่ spoil พวกเรา คืออยากให้พวกเราได้รู้ไปไปตามที่ทุกคนรู้อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือแม้แม้กระทั่งแบบตัวที่จะปล่อยออกมา อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือถ้าตัดไปถึงไหนแล้วเนี่ยเขาไม่ให้เราไปดูเลย คืออยากดูบ้าง
อืม
แต่
แล้วทำไมเราเราได้ดูมอนิเตอร์มาแล้วตลอดระหว่างที่เราถ่าย
มีเช็คเป็นบางตอนฮะเพราะว่าเราจะไม่ค่อยอยากดูมอนิเตอร์บ่อย เพราะมันจะทำให้เราแบบ
ติด
เล่นไม่เป็นธรรมชาติ ติดเช็คตัวเอง ติดรอติดต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบปล่อยให้ผู้กำกับเขาเลือกฉากที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าแอบได้ยินมาว่า คนตัดต่อก็แอบ
อ่ะยังไงยังไงเขาพูดยังไง
ชื่นชมอยู่
ชื่นชมยังไงชื่นชมเรายังไง
เขาก็บอกว่า ดูดีนะ ดูเป็นดูเป็นเข็มจีราที่ดีนะ
เออ
เราก็เชื่อเขาเชื่อไปหมดเราเป็นคนเชื่อคนง่าย
เป็นคนชมชื่อง่าย
เชื่อคนง่ายเลย แล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
ดีของเขาก็ดีของเรา
เขาเขาพูดแบบให้กำลังใจเราหรือพูดจริง แต่ว่าเราเชื่อไว้ก่อน
ไม่งั้นพี่ถามที่ผ่านมาการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างของเรา
การถ่ายทำเหรอครับ ก็จริง ๆ ตลอดการถ่ายทำค่อนข้างโหดมากๆฮะเพราะว่า
ดูจะไม่
เขมจิราต้องรอดเนี่ยเป็นซีรีส์ที่ไม่เคยได้สบายกับเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นซีนไหนนะครับ แม้ว่าจะอยู่ในในกรุงเทพแต่ว่าก็ยังอยู่ในที่ที่มันไม่ได้แบบไฮโซอ่ะมันค่อนข้างขัดกับชีวิตจริงของน้ำปิงที่
อืมอ่าติดแกรมเหรอ
ใช้ชีวิตแบบ luxury
ติดแกรมมา
ติด glam ไลฟ์สไตล์แบบว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่เป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยเลย แต่ว่าเราต้องมาเล่นเรื่องนี้ ซึ่งเราก็ทำให้เราได้เห็นว่าชีวิตมันก็มีอะไรลำบากมากพอสมควรนะ
ทำไมตอนถ่ายทำมันทรหดหดหู่มากเลยเหรอคะน้ำปิง
น้ำปิงเชื่อว่าซีรีส์ที่มันเขาเรียกว่าที่มันใหม่แล้วมันมันสดแล้วมันจะทำให้คนดูได้เห็นถึง wow factor อ่ะมันต้องมีอะไรที่ใหม่จริงๆ ซึ่งชีวิตของคนที่เป็นชนชั้นแทบจะแบบน้อยไปกว่าชนชั้นกลางอย่างเงี้ยเรื่องของคนที่เขาไม่ได้มีฐานะดีอ่ะมันไม่ค่อยได้ถูกนำเสนอมากขนาดนั้น ซึ่งตัวละครเขมจิราเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างจะโหสู้ชีวิต ฐานะทางการเงินก็ไม่ค่อยดีอยู่ในสภาพสังคมเศรษฐกิจที่มันไม่ได้แบบดีมากอะไรเงี้ยแล้วมาเจอกับพ่อครูที่เขาแบบรวยมากเป็นเศรษฐีบนอะไรเงี้ยเราเราก็จะได้เห็นว่าชีวิตมันต่างกันยังไง แล้วเขาจะช่วยให้สิ่งที่มันแบบไปด้วยกันได้ยังไงอะก็อยากให้เราติดตาม
อาอยากให้กำลังใจคนที่รอว่าเขมจิรามันต้องรอดมันต้องรอด
แล้วจะไม่ต้องรอ
และไม่ต้องรอ
ก็เชื่อว่าเราอยู่ในปีที่เต็มไปด้วยซีรีส์ที่คุณภาพคับคั่งเยอะมากๆมากๆแล้วก็เราก็ชื่นชมว่าตอนนี้ทุกคนก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆเลยอ่ะไม่ไม่ไม่ใช่แค่ดูมันดิแต่ว่าแบบทั้งอุตสาหกรรมซีรีส์วายของไทยเลยเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ยังมั่นใจว่าซีรีส์เขมจิราต้องรอดของเราก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็น
อ่า โปรใหญ่มาก
ชิ้นโบแดง ของเก่งน้ำปิง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามของปีนี้แล้วกันครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ได้รอดูจริง ๆ แล้วก็เชื่อว่า มันจะเป็นอะไรที่ ทุกคนน่าจะยังไม่เคยเห็นละกัน น้ำปิงบอกเลยว่าตอนที่น้ำปิงถ่ายทำ อี พี หนึ่งเนี่ย เหนื่อยสุดในชีวิตเลยอันเนี้ย คือแบบ คือหนักมากที่สุดในชีวิตอะซึ่งน้ำปิงเป็นคนที่เติบโตมาในแม่ฮ่องสอนอยู่แล้ว เราเจอชีวิตที่ลำบากอยู่แล้ว แต่ว่าซีนเปิด อี พี หนึ่งเนี่ยบอกเลยว่า น่าจะทำให้ทุกคนได้เห็นเลยว่า เราพยายามพาซีรีส์ของค่ายเราไปอีกเลเวลหนึ่งจริงๆ
ความภูมิใจของปิงสำหรับเรื่องนี้มันคือ
ความภูมิใจอะครับ ไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่ว่าอยู่ในซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดนี่แหละครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเรื่องของการแสดง เรื่องของ production เรื่องของบท แล้วทุกอย่างเลย แล้วก็ที่สำคัญเลยภูมิใจมาก ๆ เลยคือเรื่องของไทยซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าเชื่อว่าปัจจุบันไม่ได้มีแค่ไทยที่ทำไวน์ส่งออกไปในแบบ wine industry ครับ แต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เราจะได้เห็นความแบบ ความภูทรมันออกมาอยู่แบบในสื่อที่คนติดตามเยอะ เราจะได้เห็นความเป็นอีสานที่ มันจะมีเสน่ห์แล้วก็ถึงแม้มันจะไม่ได้glam มาก แต่มันจะมีความน่ารักและความแบบ ชวนมองของมันอยู่ครับ ก็อยากให้ทุกคนได้สนับสนุนซีรีส์ของไทย แล้วก็พาไทยซอฟต์พาวเวอร์ไปสู่ระดับโลก
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert ครับน้ำปิง ร้อนไหม
นิดหน่อยนะเออครับ
ซับซับก่อนไหม ซับก่อนซับก่อน